สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ตอนเช้านะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมช่องนางน้อยชาแนลทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเมนูนางน้อย มื้อนี้นางครัวนางน้อยนะคะ แกงหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ อันนี้ต้มถับเรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่งผักดูค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่ง สิแกงใส่กบค่ะ แล้วก็สิอบปลาทูเค็มกินพร้อมค่ะ แกงสูตรฮ้อนๆ ค่ะ มื้อนี้ผักก็ครบอย่างคักเลยค่ะ หมากบวบหมากอึ เห็ดก็มีหมด เห็ดหูหนู เห็ดกระต่าน เห็ดฟางค่ะ ผักสะแงง ผักสะแงะ ผักอีตู่ค่ะ แล้วลูกโดด มีนำมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวสิให้คุณยายโชว์ฝีมือค่ะมื้อนี้ ตำข้าวบุงข้าวเบือต่อไปเด้อค่ะ มื้อนี้มาแซ่บนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ ช่วงนี้ละเบ้อมันแซ่บค่ะพี่น้อง หน่อมันอันออกแดงๆ ที่ขึ้นทางเทิงที่เพิ่นทั้งเอา เพิ่นเกาะเอาค่ะ แซ่บค่ะมื้อนี้ กบก็ใส่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งติดตามชมตอนต่อไปเด้อค่ะ อันนี้ยายเพิ่นก็เอาลงรวมกันแล้วค่ะ หมากบวบหมากอึนะคะ เห็ด ตัวที่มันสุกยังยะ กบเพิ่นก็สับเรียบร้อยละ อยากใส่หยังก็ใส่เพิ่มเข้าไปค่ะ น้องน้อยนี่ถ้าแกงหน่อไม้นี่ น้ำยานางก็ต้องข้นๆ ข้าวเบือถึงนะคะ ปลาแดกนัวๆ แซ่บค่ะ กินหลายแกงแล้วหน่อไม้ เหลือหน่อไม้ไผ่ป่าปีนี้ ก็เลยหามาแกงกิน แกงหม้อบักใหญ่เลยค่ะ ใครมาก็อยากกินก็กินค่ะ แต่อยู่เฮือนที่หลักๆ ตอนนี้ก็คือกินสามคน น้ำยานางเพิ่นเทลงละ อันนี้ยีไว้ ย้องไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ยังบ่พอ เอามาอีกถุงนึง ติดไฟเรียบร้อย ข้าวเบือก็เอาลงแล้วเด้อค่ะ ตำพริก ตำข้าวเบืออิหยังเรียบร้อยละ ใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วก็เด็ดผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่กับผักสะแงะเนาะ ใส่กัน สองผักเลย มาแล้วค่ะพี่น้องกำลังเดือดข้าคุยกันเมื่อกี้นี่ลืม มักบวบหอมนะคะพี่น้อง คักขนาดเลย มักบวบบ้านเฮา กำลังเดือดค่ะ เป็นขั้นตอนเพื่อนมาเลยเด้อค่ะ <laughs> แม่ใส่หลายๆ <laughs> สนิทบตวงเลยค่ะสิดลงเลย เราตักปลาแดก
ให้เก้า
หอยเก่า ถังเก่าถังเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือความนัวนับมือนับเว้นละค่ะ โอ้ย พูดผูแล้ว เฮ็ดกินเองเด้อค่ะปลาแดกนี่บ่ได้ซื้อได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ได้2ถังละ2ถังใหญ่เลยล่ะปีนี้ กับปีนึงพอละจังกิน ถังนี้ก็คือสิบ่หมดดอกกินไปเรื่อยๆ เพราะส่วนใหญ่บ้านเฮือนนางน้อยนี่เฮ็ดกับข้าวก็สิเฮ็ดเป็นกับข้าวลาวค่ะ กับข้าวไทยก็แล้วแต่ บางเทื่อก็กินบางเทื่อก็แล้วแต่คนมักล่ะค่ะใครอยากกินหยังก็เฮ็ดเอา เดี๋ยวยายเราสิกรองปลาแดกลงแล้วค่ะ เอาน้ำลงมา เอา ตอนมันลงพร้อม เราแจ๊ะอีกได้แล้ว อู้หอมขนาดเลยค่ะพี่น้องหมูจองมากินน้ำกันด้วยค่ะมื้อนี้ แกงหน่อไม้ไผ่ป่าใส่กบ
ตื่นแล้วบ่อีสวน4 ทุ่ม
อันนี้ก็สุกแล้วค่ะบัดนี้โอ้ปวดแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ หม้อบักใหญ่ กินเมิดมือแล้วค่ะ ยังบ่ได้พอปลาแดกอีกเอาลงอีกค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายกำลังสิมาฮอดแล้วค่ะ
พอดีแหละ
ใส่ผักอีตู้ กับผักสะแงะลงไปก็จบแล้วค่ะ มากินมาแซ่บน้ำกันได้ค่ะมื้อนี้
โอ้
พอละยายเอาอัน
บ้ากบหาเกาลง
อ่ะค่ะขั้นตอนสุดท้ายมาแล้ว ใส่ผักอีตู้อีแงะลงไปแล้วค่ะ คนนะคะบัดนี้ คนแล้วก็เป็นจบเดี๋ยวสิตักใส่ถ้วย ออกไป เบิ่งน้ำกันค่ะตอนตักใส่ถ้วยแล้ว อายายคนให้เบิ่งแซ่บๆตัวยายเอ้ย เมื่อวานเราไปฉีดวัคซีนมานะคะพี่น้องเข็ม2ทั้งตาทั้งยาย คนหลายหลาย 2,000 กว่าคน มาแซ่บมานัวนำเดียวค่ะพี่น้อง พูดแล้ว หม้อบักใหญ่ ค่ะบัดนี้แล้วล่ะ ตักออกมาเบิ่งดูเม็ดหมากบวบ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง อันนี้อบปลาเค็มเด้อค่ะเด้อ สีบ่อยากสวยงามปานใด นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ มากินนำกันเด้อค่ะ ตอนเช้า เช้าสายแล้วล่ะค่ะ มาสอเที่ยงแล้ว มากินมาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แกงหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ ของกิน แซ่บนัวค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมที่เข้าติดตามรับชมทุกคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พอแค่นี้นะจ้า สวัสดีเด้อค่ะ